วัสดีครับพี่บ้าวผมเป้าไก่นะครับ ผมจะมาพูด พูดภาษากลาง only กลาง only สวัสดีครับ ผมพี่ไก่คนดีคนดีกี่โมงก็ไม่รู้ แต่แต่ที่แน่ๆคือ ก็คือไก่คนเดิมมากวันนี้ผมก็จะเปิดตัวคอนเทนต์ใหม่ที่ชื่อว่าไก่ไดอารี่คือเป็นเป็นคอนเทนต์ที่เปิดใหม่มีเอาจริงแล้วในช่องของตัวเองอ่ะจะมีคอนเทนต์ที่ว่าชื่อว่าเล่นเกมเรื่อยเปื่อยมันจะมีสอง อี พี ใช่ไหมแล้วก็ ไก่ vlog ไก่ vlog ก็ตอนนี้ก็ทำไปสักประมาณห้า อี พี ได้แล้วเนี่ยก็จะเปิดของตัวของคอนเทนต์ใหม่ที่ชื่อ Talk Diary อี พี หนึ่ง คือ อี พี หนึ่งอ่ะจะเป็นที่เหมือนกับเป็นการพูดคุยไปเรื่อยที่มันอยู่ในความทรงจำของเราที่แบบมันยังมันยังมีอยู่ คือ อี พี หนึ่งเนี่ย เราก็จะมาขิงเครื่องเกม เครื่องเกมค่ายหนึ่งที่แบบ ถูกใจมาก แต่ว่ามันจะเป็นตัวของพกพา แต่จริงๆให้ทายซิว่า ไก่เป็นสาวกโซนี่หรือ Nintendo ติ๊กตอกติ๊กตอกสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง คำตอบนั่นก็คือ Nintendo ใช่ไหม อ่ะใช่ไหม คำตอบคือ แล้วโซนี่ล่ะใช่ไหม ไม่ใช่ คำตอบฟิลแม่งคือ Ambivert หยอกหยอกหยอก Ambivert ไก่อยู่ในระหว่างกึ่งที่เป็น สาวกโซนี่กับกึ่ง Nintendo เทปนี้เราจะมาพูดถึงอะไร Nintendo เออ Nintendo บอกเลยว่าเราก็จะมาพูดถึงเครื่องเกม Nintendo แต่ว่าเครื่องเกม Nintendo มันจะมีแบบพกพาแล้วก็ต่อแบบของของโซคอนโซลใช่ไหมก็คือ ขอพูดในส่วนของตัวพกพาเพราะว่าเท่าที่มีเนี่ยไก่จะมีตัวของที่เป็นตัวเครื่องเกม Nintendo พกพา เครื่องเกม Nintendo แม่งจะมีแบบหลายรุ่นหลายแบบหลายอย่างคือ Game Boy มั่ง Game Boy Color Game Boy Advance Nintendo ดี เอส สาม ดี เอส Wii U แล้วก็ Switch จริงเดี๋ยวเราขอพูดตัวที่หนึ่งเลยมา Game Boy Color โอ้อันนี้จะเป็นที่มันจะเป็นตัวยุคเก้าสิบไปปลายเลยตัวเครื่องเกมนี้ที่จริงอ่ะไอตัว Game Boy Color เนี่ยมันเป็นตัวเครื่องเกมอัปเกรดจากตัว Game Boy Classic หรือ Game Boy ที่มันเป็นขาวดำมีพอปีต่อมาปุ๊บมันจะมีรุ่น Game Boy ที่ไม่มีสีแบบ Game Boy Light Game Boy Pocket Game Boy Game Boy ธรรมดาจะเป็นแบบตัวปกติใช่ไหมแต่ Game Boy Pocket มันจะย่อออกมาใช่ไหมแต่ถ้าเป็น Game Boy Light อ่ะ มันจะเป็นจอที่มันเพิ่มไฟมาสว่างกว่า Game Boy ที่ตัวที่แบบธรรมดากับตัว Pocket แต่ถ้าความส่วนตัวไก่ถ้าสมมติไก่ซื้อ Game Boy แบบไม่มีสีมาไก่ขอเลือก Game Boy Light เพราะว่ามึงไม่ต้องไปไป modify เลยไม่ต้อง มันเน้นความสว่างแบบถ้ามึงเปิดไฟเล่นเกมอะแล้วเปิด Game Boy Light มันเล่นอะ จ้าเลย เอาอย่างที่ไก่ว่าคือมันเป็นตัวเกมบอยจากเกมที่ก็คือเกมบอยแหละ แต่มันอัปเกรดเพิ่มเติมคือมันมีตัวเกมอ่ะมันมีสีไงเขาก็สมชื่อว่าเกมบอยคัลเลอร์เครื่องเกมก่อนนะไม่ได้เปิดเกมเล่นนะเนี่ย ใครเปิดก็คิดถึงเลย นี่เราเปิดก็คิดถึงไง โอ้ตำนานมาก เป็นเกมบอยรุ่นแรกเลยที่เปิดขึ้นโลโก้ปุ๊บแล้วก็จะมีเขียนว่าเกมบอยแล้วก็ Nintendo ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นตัวของเกมบอยคลาสสิกเนี่ย แม่งก็รู้เลยว่า การเปิดเกมของเกมบอยนั้น มันไม่มีคำว่าเกมบอยใช่ไหมมันจะเขียนว่า Nintendo แล้วก็จะเป็นตัวหนังสือ Nintendo ที่มัน ขึ้นแล้วก็ลงมาแล้วมาอยู่ตรงกลางให้ดู จริงๆเนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยบอกเลยว่าเนี่ยตลับเกมบอยคัลเลอร์ก็เนี่ยขอปิดตัวเกมก่อนเพราะว่านี้ซื้อตัวที่มันเป็นแปลงเมมมาด้วยไงเนี่ยตลับเกมบอยคัลเลอร์จะประมาณนี้เลย เนี่ยแล้วก็จะใส่แบบนี้ เพราะว่าเกมแต่เป็นเกมบอยยุคแรกๆอ่ะมันจะเป็นที่ว่าเป็นเป็นถ่านเนาะเรายังยังไม่มีขั้นที่ว่าเป็นแบต เกมขายของเกมบอยเอาง่ายคือ iconic เกมของค่าย Nintendo จริงๆ คือเกม Metroid Zelda Pokemon Kirby โอ้หลายอย่างมาริโอมาริโอก็คือ iconic ของ Nintendo เลยนะบอกให้แบบ สุดยอดเนี่ยเกมบอยนี่เกมบอยคัลเลอร์คือมัน feel แบบเราซื้อมือถือมาใช่ไหมแล้วเราจริงๆอ่ะเราเล่นแบบปุ่มนิ้วเดียว นิ้วฝั่งเดียวก็ได้เล่นแบบเนี้ยเดี๋ยวให้ดู สมมุติเราเล่นใช่ปะ เราเล่นมือฝั่งเดียวก็ได้นะ ถ้าเป็นเกมแบบง่ายๆอะไรเงี้ยที่มัน control ง่ายใช่ปะแต่ถ้าจริงๆเล่นแบบเนี้ยไอ้ก็จะเป็นปุ่มเสียงลดเสียงใช่ปะ ไอ้ก็จะเป็นปุ่มเปิดเนี่ยอันนี้จะเป็นคืองงว่ามันคือสายชาร์จแบตหรอไม่ใช่มันคือ ถ้าจำไม่ผิดที่ไก่มาดู โพสหลายๆโพสอ่ะมันจะมี โพสหนึ่งอ่ะนักแสดงที่ชื่อคริสอีแวนกับสการ์เลตโจแฮนสันน่ะตอนนั้นเขาพักกอง Avengers Endgame ใช่ปะ คือแม่งหยิบเขาอะหยิบเกมบอยคลาสสิก สองเครื่องนะแล้วก็มาเล่นด้วยกันใช่ปะแล้วก็คือต่อสายอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไก่จะ insert ภาพให้ดูเนี่ยต่อสายแล้วก็ลิงก์กันเหมือนเราเล่นออนไลน์เพราะตอนยุคก่อนมันยัง เหมือนกับออนไลน์ไม่ได้คือมึงเสียบสายแล้วมันเล่นด้วยกันอะไรขนาดเนี้ยอะไรเงี้ย ถ้าข้อมูลผิดอ่ะก็ขออภัยก่อนนะก็คือ ความเอ็นดูคือสกาเลตกับคริสอีแวนโตมากับวัยรุ่นยุคเก้าสิบตอนนั้นแบบเห็นเล่นเกมบอยคลาสสิกรู้สึกแบบ เออมันโตมากับเกมบอยยุคนี้จริง ที่มันคืออัปเกรดมามันเป็นรองรับที่มีเกมมีสีอะไรเงี้ยแต่เกมบอยตัวเนี้ยมันจะเล่นเกมตัวของเกมบอยคลาสสิกได้เกมแบบที่มันเป็นขาวดำอะเล่นได้แต่ถ้าเราเอาเกมบอยคัลเลอร์มาเสียบกับเกมบอยคลาสสิกบอกเลยว่าอย่าหาทำเพราะมันไม่รองรับเพราะว่าเกมบอยคัลเลอร์อะมันจะเป็นตัวของสีใช่ไหมแต่เกมบอยคลาสสิกอะมัน จะขาวดำอ่าแล้วคือจอแต่จอมันที่มันเป็นตัว matrix ที่มันเป็นเขียวออกเขียวๆแล้วจริงๆอ่ะ ที่ไก่ไปลองดูมาใช่ปะมันจริงๆมันไม่ได้ขาวดำหรอก จริงๆมันจะออกเขียวๆล้วนๆจอมันเพิ่มก่อนจอมันจะออกแบบเขียวๆแบบ matrix มันจะเป็น matrix เราขอเรียกว่า matrix เลย นั่นแหละเดี๋ยวจะพูดถึงตัวเครื่องเกมต่อไปกันไหม ก็เครื่องเกมต่อไปนั่นที่ไก่มีต่อมาคือ Game Boy Advance อันนี้จะเป็นตัวของ First ของ Game Boy Advance เนี่ย อ่าแบ่งย่อยไปหลายรุ่นอีก Game Boy Color อ่ะมันจะมีแค่แบบ Game Boy Color อย่างเดียวใช่ไหม Game Boy ธรรมดาก็จะเป็นแบ่งย่อยของมันแต่อันเนี้ย Game Boy Advance อันจะเป็น First Game Boy Advance ใช่ไหม Game Boy ที่เป็นรุ่นรุ่นต่อมาคือ Game Boy Advance เอส พี ที่มันเป็นตัวของจอพับ แล้วก็ถ้าเป็น Game Boy ตัวเนี้ย Advance ตัวรุ่นแรกอ่ะมันจะใส่ถ่านแล้วก็เล่นเกมใช่ไหมแต่ Game Boy Advance เอส พี อ่ะเสียบสายชาร์จชาร์จแบตเลยมึงไม่ต้องซื้อถ่านไม่เปลืองตังค์อ่ะแล้ว มีปุ่มเพิ่มความสว่างของจอด้วยแบบ เป็น Game Boy แต่ตัวเนี้ยมันจะมาปี สองพันหนึ่ง ใช่ไหมถ้าเป็นตัวของ Game Boy Advance เอ เอส พี เนี่ยมันจะมาปี สองพันสาม ถ้าจะมีมาปี สองพันสาม ที่มันเป็นจอพับเหมือนเหมือน feel เราซื้อ Game Boy Advance เอส พี แล้วเพับเนี้ยเหมือนเราพับตลับแป้งอ่ะแบบ
Wow.
เออมีมีเครื่องบอยเครื่อง Game Boy Advance เอส พี อ่ะมันเท่กว่าตัวไอ้นี้อีกพูดตรงๆเลย ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะมีตัวเหมือน feel มันลิงก์กันถ้า Game Boy Advance น่ะทุกทีไอ้ Game Boy ตัวเนี้ยมันก็จะไม่มีปุ่ม แอล อาร์ ใช่ไหมแต่ไอเนี้ยเพิ่มปุ่ม แอล อาร์ มาด้วยเลยแบบ มีปุ่ม Set Start Select อะไรเงี้ยเหมือนเดิมแต่แค่ว่าเพิ่มปุ่ม แอล อาร์ ตรงนี้ แล้วตลับ Game Boy ก็จะประมาณนี้ประมาณนี้เลย เนี่ยเสียบปุ๊บ ลองเปิดดูเผื่อคนคิดถึง เนี่ยถ้าเกมเสียบเกมได้อะมันจะมีคำว่า Nintendo มันจะเป็นแบบว่าถ้าเราเสียบปุ๊บมันจะมีคำว่า Nintendo ใช่ไหมมันคือเราเสียบเกมเราเล่นได้ ถ้าเราเสียบเกมแล้วมันไม่ขึ้นคำว่า Nintendo อ่ะแสดงว่าเสียบไม่สนิทหรือมีฝุ่นมีอะไรอยู่ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรสักหลายกรณีแต่ Game Boy Color มันก็เป็นนะจริงๆมันก็เป็นเลย บางครั้งมันจะไม่ขึ้นก็มีบางครั้งก็จะขึ้นเป็น Nintendo แต่ว่ามันไม่ใช่ Nintendo มันจะเป็นภาษาต่างดาวอืม แต่อันเนี้ยคือมันจะอัปเกรดที่ว่ามันมีสีแหละแต่ว่ามันเพิ่มปุ่ม แอล อาร์ แล้วก็ตัวกราฟิกอ่ะมันก็จะเพิ่มมันจะดีกว่าตัวของ Game Boy Color มันดูแบบ สมจริงอันนิดนึง อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนที่ไก่นั่งดูในเน็ตจะมี Game Boy Movie ด้วยคือ ถ้าต่างประเทศจะมี Game Boy หนังหนัง Game Boy เราเสียบ เราซื้อหนังสมมุติมันมีเรื่องนึงคือเรื่องเช็ค ใช่ไหมเรื่องเช็คแล้วมันอยู่ในรูปแบบตลับ Game Boy ใช่ไหมถ้าเสียบปุ๊บ มันก็ขึ้นเป็นเกมบอยใช่ไหมแล้วมันจะมีรูปเมนู play เมนูเลือกฉากอะไรสักอย่าง แล้วก็กดเลือกมาก็คือหนังแม่งก็ขึ้นแบบนี้เลย ลองไป search ดูใน YouTube ได้เกมบอยมูเกมบอยแอดวานซ์ movie อะไรเงี้ยลองค้นหาคำนี้ดู แต่ว่าการ smooth frame rate หนังอ่ะมันไม่ได้ขึ้นประมาณ ยี่สิบห้า เฟรม feel แบบไม่ได้ขึ้น ยี่สิบห้า frame rate กับ สามสิบ frame rate มันขึ้นแบบ เหมือน feel กระตุกอ่ะ ลองไปดูใน YouTube จะรู้เลย ว่าการดูหนังในเครื่องเกมบอยอ่ะ ให้ไปดูหนังในเครื่อง พี เอส พี ดีกว่า อืม พูดตรงๆเลยนะ แต่ว่าเกมก็เหมือนเดิมเลยอย่างที่เกมที่ไก่ว่าตอนนั้นคือ Iconic เหมือนเดิมเลย แต่ตอนนั้นไก่เล่นเกมโปเกมอนภาค Fire Red โอ้โห มัน แต่ชอบภาคที่ไก่ชอบที่สุดคือภาคของ Emerald ภาค Emerald คือมันเป็นเหมือนกับภาคตัว ก็คือแค่ก็คือภาค Ruby กับ Sapphire มั้ง แต่ว่า Emerald มันจะเพิ่มลูกเล่นคือถ้าสมมุติมันมีฉาก battle อะ เริ่มอะตัวโปเกมอนแม่งจะขยับขยับนิดนึงแล้วก็สู้กันปกติไอแต่ถ้าเป็นของ Ruby กับ Sapphire อะ มันคือขึ้นฉากต่อสู้แล้วก็ต่อสู้เลยมันจะนิ่งแบบสู้ไปเลย คือแต่ว่าถ้าเป็น Emerald ถ้าเป็นเรื่องฉากต่อสู้มันจะมีลูกเล่นนิดนึงแบบอ้าเห่าอะไรเงี้ย ประมาณนี้ลองไปเล่นดูโปเกมอน Emerald เกม iconic ของ Game Boy Advance ดีมาก ลองไปเล่นดู สาม ดี เอส นี่มันเป็นเครื่องของตัวโซนญี่ปุ่น ตลับของ ตลับประมาณนี้ เลยจะเสียบเมมนี่ แต่จริงๆอ่ะ สาม ดี เอส กับตัว ดี เอส ไอ แล้วก็ Nintendo ดี เอส อ่ะ รูปตลับหน้าเดียวกัน แต่ว่าถ้าเป็น สาม ดี เอส อ่ะมันจะเป็นตัวเกมที่รองรับ สาม ดี เอส เท่านั้น แต่ถ้าเป็น ดี เอส น่ะ เราเสียบกับไอตัว สาม ดี เอส ก็ได้ Nintendo ดี เอส ก็ได้ ดี เอส ไอ ก็ได้อ่ะ อันนี้จะมีตัวประกอบเนี่ย แต่คือเครื่องนี้บอกเลยว่ามันสามารถถ่ายรูปได้เนี่ยอันนี้จะเป็นเลนส์กล้องใช่ไหม เราก็เพิ่มปุ่ม แอล อาร์ นี่เดี๋ยวขอเปิดตัวจอ นี่มันมันก็จะมีสองจอประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นจอของ Nintendo ดี เอส อ่ะมันไม่ได้จอกว้างกว่าแบบนี้ คือถ้าเป็นจอ ดี เอส อ่ะถ้าเป็นจอล่างนี้ใช่ไหม ไอจอบนก็จะเท่านี้เหมือนกันคือเท่ากันกันอัตราส่วนมันเท่ากันใช่ไหม ถ้าเป็น ดี เอส อ่ะมันก็จะมีปุ่มตัวจอยสติ๊กใช่ไหม คือ ดี เอส มันจะมีปุ่มนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหม อ่า จะมีปุ่ม Home ถ้า ดี เอส ไอ อ่ะมันก็จะ เป็นของก็คือเครื่องเกม ดี เอส แต่ว่ามันอัปเกรดขึ้นมานิดนึง อ่า อย่างนี้ก็คือเครื่องนี้มันมีข้อดีที่ว่า ดี เอส เห็นว่า ดี เอส Lite กับ ดี เอส ธรรมดาก็ต่อ Wi-Fi ได้แต่อันเนี้ยต่อ Wi-Fi ได้เหมือนกัน อ่าเดี๋ยวไก่ขอลองเปิดเครื่องดู อันนี้ขอบอกก่อนว่าจะมีปุ่ม แอล อาร์ เป็นปุ่มถ่ายรูปถ้าเราไปแอปถ่ายรูป แต่จริงๆมันถ้าเล่นเกมก็คือเล่นเกม นี่ ลูกเล่นของเครื่องนี้คือ stylus เขาเรียกว่าปากกา stylus อ่าเอาไว้แบบบางเกมอ่ะถ้าเราใช้ปากกาแล้วก็ทำเงี้ย เนี่ยมันก็จะเหมือนเราเซ็นอะไรเงี้ยเฮ้ย feel เงี้ย เนี่ย หน้าตา ยู ไอ ของไอตัว สาม ดี เอส ก็จะประมาณนี้แต่จริงๆอ่ะ ถ้าเราซื้อเครื่องโซนอเมริกามันจะเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมแต่อันเนี้ย ดูชัดๆเลย โซนภาษาญี่ปุ่นคือพูดตรงๆว่า ไม่ค่อยเก่งญี่ปุ่นยากแล้วก็เราต้องดูตัวแบบวิธีการแบบมันยากอ่ะมันญี่ปุ่นล้วนๆอ่ะ เนี่ยมันญี่ปุ่นแต่ว่าเกมบอกเลยว่าเกมคุณภาพแต่จริงๆอ่ะ ถ้าเป็นที่ตอนนั้น ทรี ดี เอส กับ พี เอส Vita แข่งกันใช่ไหมแต่ไก่ขอเลือกพูดตรงๆว่า ขอเลือกฝั่ง พี เอส Vita ของ Sony เกมน้อยแต่ว่ากราฟิกคุณภาพเกมอะไรเงี้ยมันดีกว่า สาม ดี เอส แต่ สาม ดี เอส อ่ะเกมมันเยอะกว่า อืม เนี่ยเยอะมากเนี่ยมันเยอะเกิน แต่เนี่ยเดี๋ยวเรานี่ลองเดี๋ยวลองถ่ายรูปดู นี่แอปกล้องถ่ายรูป นี่มันจะ นี่กล้องก็จะประมาณนี้มันถ่ายรูปได้นะแต่ว่าคุณภาพโคตรเหี้ยเลย เนี่ย เดี๋ยวดูกล้อง แต่ว่าก็มันก็โอเคอยู่ในเนี่ยประมาณเนี้ยใช่ไหมเดี๋ยวลองเซลฟี่มันมันหมุนกล้องหน้าได้นะ นี่เดี๋ยวลองเซลฟี่ดู เดี๋ยวขอมาหามุมกล้องก่อน อืม ไม่ใช่ท่าไหนวะ นี่ท่านี้ก็ได้ โหเสียงแชร์ดังมาก เดี๋ยวขอดูเดี๋ยวให้ดูภาพเลยนะ รู้สึกว่านี่ ภาพก็จะมานี้คุณภาพมันรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นกล้อง feel เหมือนถ้าเราซื้อ Sony พี เอส พี แล้วเสียบหัวของ พี เอส Camera ลองไปดูใน YouTube ได้ พี เอส Camera คุณภาพแม่งเหมือน Sony พี เอส พี Camera เลย จริง ถ่ายรูปได้แต่ตรงนี้มันก็ฟังเพลงได้นะ จริงมันคล้ายๆกับ พี เอส พี ส่วนหนึ่ง เดี๋ยวเวลาเล่นอะประมาณนี้ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยมันเหมือนกับเราเล่นประมาณนี้ ลืมลืมทีเด็ดอย่างหนึ่งคือเนี่ย สมมุติ ปุ่มนี้คือถ้าปุ่มอ่ะเป็นเป็นมุมมอง สอง ดี ใช่ปะ นี่ รู้สึกเลือนๆเป็น สาม ดี ไหมแต่เนี่ยถ้าไปมองตาแบบนี้ใช่ปะแล้วมองตรงๆอ่ะ ก็จะเป็น สาม ดี แล้วจะมีไม่ต้องใส่แว่น สาม ดี เว้ยแม่งภาพถ้าเรามองตรงเนี่ย ภาพมันจะเหมือนเราเป็นสะท้อนหาเรา เหมือนมันมันมาหาเราอะ เดี๋ยวมองดีเดี๋ยวเราลองปิดตัวของ สาม ดี ดู อ่ะ เปิด สอง ดี สาม ดี สาม ดี มันรู้สึกว่ามีลูกเล่น สาม ดี เพราะว่าสมชื่อ สาม ดี เอส แล้วตัวเครื่องเกมเนี้ยมันมีตัวย่อยอีกนะมันก็คือไม่ใช่ สาม ดี เอส แต่มันเรียกว่า ทู ดี เอส แต่ ทู ดี เอส น่ะมันรองรับเกม สาม ดี เอส ใช่ไหมแต่แค่ว่ามันตัดฟังก์ชันตัวตัว สาม ดี ออกแล้วมันจะมีตัวที่แบบพับได้กับตัวที่มันพับไม่ได้นะ เนี่ยก็ประมาณนี้เลย นี่พับเดี๋ยวลองแต่ว่าทำให้ feel นึกถึง Game Boy Advance Advance พี เอ๊ะ Game Boy Advance เอส พี ประมาณนี้เลย และตัวสุดท้ายนั่นก็คือ Nintendo Switch ตัวนี้เลย แต่อันนี้ไก่ซื้อมือสองมานะ ขอยอมรับว่าซื้อมือสอง อันนี้คือไก่ซื้อไม่ใช่ตัว Nintendo Switch วี สอง อาจจะเป็น Nintendo Switch วี หนึ่ง เป็นตัวแรกๆเลย ที่อาจจะยังไม่เน้นเรื่องแบตพอมาเรื่องตรงของ วี สอง เนี่ยมันจะเน้นเรื่องแบตคือเล่นได้ยาวนานขึ้น พอมารุ่นใหม่จะเป็นตัวของ โอ แอล อี ดี เนี่ย มันจะรู้สึกว่าสีอะไรเงี้ยจะโอเคกว่าตัวของทำเป็นตัวสีนี้ แต่คือ Nintendo Switch วี หนึ่ง วี สอง แล้วก็มันมีรุ่นนึงนะ คือต่อทีวีไม่ได้ แต่ว่าเน้นเล่นพกพาอย่างเดียวคือ Nintendo Switch Lite ถอดจอยก็ไม่ได้ บอกเลยว่ามี Nintendo Switch วี หนึ่ง วี สอง แล้วก็ Nintendo Switch Lite อ่ะความจุเหมือนกันก็คือ สามสิบสอง จิก แต่ถ้าเป็นตัวของ โอ แอล อี ดี เนี่ย มันจะมีความจุเพิ่มมาเป็น หกสิบสี่ ใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะ คุณคุณไม่ต้องมาซีเรื่องความจุในเครื่อง คือคุณสามารถซื้อเมมแล้วมาเสียบตรงนี้ได้เลยเว้ย มันซื้อเพิ่มเพิ่มความจุเกมได้เหมือนกัน ถ้าสมมติเราลงเกมใช่ไหมแบบซื้อเกมใน eShop อ่ะเราก็สามารถลงในเครื่องก็ได้หรือโอนไฟล์ย้ายมาอยู่ใน เอส ดี card ก็ได้นะ ส่วนหนึ่ง ตลับเกมคือนี่ก็ส่วนหนึ่งช่วยช่วยช่วยเนี่ยตลับเกมของมันก็จะประมาณประมาณนี้เลย อันนี้คือไก่ซื้อเกม Crash Bandicoot มาเกม remaster ของ พี วัน อ่ะ เนี่ยเปิดมาก็ประมาณนี้ นี่ หน้าตาแรกๆมันจะมานี้ แต่นี่ประมาณนี้โอ้แต่ว่าเดี๋ยวนะนี่ บอกเลยว่ามันมีความสามารถพิเศษคือมันดู YouTube ได้ นี่ แต่ว่ามันจะคือเรา มันพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้แต่คือไก่บอกวิธีแก้นั่นก็คือ ยิงจากมือถือใช่ไหมลิงก์แล้วก็ลิงก์ไก่ตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็ยิงเนี่ยมันก็คือดูดูคลิปได้เลยแล้วแต่ว่ามันพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้ใช่ว่าแต่ว่ามันจะแสดงผลตัวรองรับภาษาไทยอยู่ตัวหนึ่งเลย แต่ว่ามันคือว่าอัปเกรดขึ้นถ้าเป็น Sony พี เอส พี บอกเลยว่า ถึงแม้คุณจะลงตัวพิมพ์ภาษาไทยลงไฟล์พวกเพลงอะไรเงี้ย พิมพ์เป็นภาษาไทยมาแต่ว่าถ้าลงจริงอ่ะ มันเป็นภาษาต่างดาว นี่ ความลับไก่บอกเลยว่าไม่ค่อยได้เปิดเครื่องนี้มานานเลยมาก นี่ให้ดูเกมเลย เยอะเกิน จริงๆอ่ะ มันก็แบบจริงๆว่าจะพยายามเคลียร์อยู่ บอกเลยว่าเกม Nintendo Switch อ่ะ มันจะมีข้อดีอย่างนึงคือเราสามารถเล่นเกม Exclusive ของค่าย Nintendo อย่าง Mario Pokemon Zelda Kirby หลายๆเกมที่มันเป็นของค่าย Nintendo แล้วมันจะมีข้อดีของ Nintendo ตัวนี้คือมันจะมี Nintendo Online ที่ว่าจ่ายรายเดือนจ่ายรายปีเพื่อเล่นเกมตัวของ Game Boy Game Boy Advance Nintendo Famicom Super Famicom Sega Genesis Nintendo หกสิบสี่นะมันก็ถ้าใครเป็นคอคอเกมยุคแปดสิบเก้าสิบเนี่ยเรามาอยากเล่นตัวตัวเนี้ยก็เล่นได้เนี่ย เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยตัวเนี้ย Game Boy Game Boy Advance Nintendo หกสิบสี่แต่ว่าต้องจ่ายรายเดือนของ Nintendo Online รายปีก็ได้รายเดือนก็ได้ แนะนำว่าให้ไปหาตรง แอปส้มอ่ะเห็นมีคนขายอยู่ ขอแนะนำว่าแอปส้มแต่ไม่เอ่ยพูดถึงแอปนั้นเลยลองไปหาดู นั่นแหละมันก็จะคือพิมพ์ว่า Nintendo Online ก็เจอแล้วเราก็จ่ายพันบาทอะไรเงี้ยได้ เนี่ยมันก็เกมเยอะเดี๋ยวนี้เกมบางเกมก็ port แต่ว่าส่วนมากเกมอาจจะไม่เยอะไม่เยอะเท่าตัวของ Sony PlayStation โฟร์ PlayStation ไฟว์ จริงๆ port Nintendo อ่ะมันจะ drop กราฟิกอ่ะมันจะ drop กว่าตัว Play โฟร์ กับ Play ไฟว์ อืม แต่ว่าการเล่นเกมคือเหมือนเราซื้อเกม พี ซี อ่ะมาพกพาแต่จริงอ่ะเดี๋ยวนี้ พูดตรงๆว่า Nintendo Switch ก็เสียเปรียบตรงที่ว่า พอ ASUS อาร์ โอ จี Ally เอ็ม เอส ไอ Claw Legion Go Steam Deck มาเนี่ย มันก็เสียเปรียบอย่างหนึ่งนะมันก็เสียเปรียบเกม port มันน้อยใช่ว่าแต่ถ้าเป็นฝั่งของ ตัว พี ซี Windows ที่มันเป็นคอนแบบเนี้ยคล้ายๆแบบเนี้ยพกพาเนี่ย ชนะขาดเลยเกมอ่ะจะเยอะกว่าตัว Nintendo Switch หลายเท่าเลยนะ แต่จริงๆไก่พูดว่า ยังชอบ Nintendo Switch อยู่ไหมยังชอบเพราะว่า เล่นเกมอ่ะมันสนุกมากนะแต่จริงๆอ่ะไก่อ่ะชอบอยากเล่นโปเกมอนไงแบบ เนี่ยเดี๋ยวมีตังอะไรหรอก็ซื้อโปเกมอน เนี่ยตอนนี้ก็อัปเดตอยู่เดี๋ยวเปิดทิ้งไว้ก่อน แต่เขาเห็นไก่อ่ะไก่ถ้าเป็นเครื่องเกม Nintendo อ่ะ ขอยกให้คะแนนด้านเลยกันถ้าเป็นด้านที่เป็นความคลาสสิก ยุคก่อนๆไก่ขอยกให้เป็น Nintendo Game Boy Advance นะเพราะว่า ไก่อะโตมากับ Game Boy Advance แล้วถ้าเป็นเครื่องเกมที่ best ที่สุดของ Nintendo ของไก่นั่นก็คือ Nintendo Switch เพราะว่าตัวกราฟิกมันเริ่มอัปเกรดมาดีเท่ากับตัวคอมแต่แค่ว่าข้อเสียคือ port เกมอ่ะมันลงน้อยกว่าตัวของ Steam Deck เกมที่มันคือให้เครื่องเกมที่เป็น Microsoft อ่ะ มัน port น้อยกว่าแล้วก็เกมอาจจะน้อยกว่าของไอตัวฝั่งคนละคนละชั้นคนละชั้นก็คือ Sony PlayStation ไฟว์ แต่จริงๆอ่ะ ไก่ชอบความกลิ่นอายของ Nintendo คือ Nintendo อ่ะมันจะเป็นต้นตำรับการทำเกมอะไรนี้อยู่แล้ว อ่า และไก่ขอพูดย้อนว่า เกมบอยตัวเนี้ย มันก็ถ่ายรูปได้นะจริงๆ ลองไปพิมพ์ใน Google ว่า Game Boy Camera ลองพิมพ์ดูจะรู้คือตลับมันก็จะประมาณใช่ไหมแต่ว่าจะมีตัวกล้องเลนส์กล้องอ่ะอยู่ติดตรงนี้ แต่ว่าจะที่เจอจะเป็นตัวของ Game Boy Classic ใช่ไหมแล้วก็ Game Boy Color ด้วยใช่ไหมถ้าเสียบปุ๊บเนี่ยเวลาถ่ายรูปอ่ะมันก็จะถ่ายประมาณนี้ใช่แต่โทนภาพอ่ะมันจะไม่ได้โทนภาพแบบกล้อง วาย ทู เค แบบอะไรแบบกล้องฟิล์มนะ มันจะออกแบบแปดบิต Game Boy Color ลองไปดูใน YouTube หลาย ๆ เจ้าอ่ะจะรีวิว Game Boy Camera อยู่เป็นเจ้าต่างชาตินะที่มารีวิว สุดยอดที่มันมีเครื่องเกม Nintendo แต่จริงๆอ่ะไก่ก็ถือว่าไก่อ่ะชอบสองฝั่งก็คือ Sony กับ Nintendo คือ Nintendo มันก็ดีอีกแบบหนึ่งมีข้อเสียอีกแบบหนึ่ง Sony ก็ดีอีกแบบหนึ่งมีข้อเสียอีกแบบหนึ่งคือความชอบแต่ละคนเนี่ยมันก็คือมันไม่เหมือนกัน แล้วก็การตัดสินใจของละคนหรือการใช้งานของแต่ละคนความคิดของละคนคือเราบังคับเขาไม่ได้คือเขาเราแค่แนะนำว่า เราแนะนำว่าเอ้ยมันอย่างนี้อย่างนี้คือสุดท้ายแล้วอยู่ที่คุณตัดสินใจว่าคุณเลือกตัวไหนเอามาเล่นกับตัวคุณอะไรเงี้ยบอกเลยว่า ถ้าคุณซื้อเครื่องหนึ่งมาแล้วคุณตัดสินใจดีอ่ะมันก็ตอบโจทย์คุณอย่างหนึ่งนะ ยังไงไก่ก็ฝากขอฝากคอนเทนต์ที่ชื่อว่า Talk Diary หน่อยเดี๋ยวถ้าเป็น Talk Diary อี พี สอง ก็จะมาเร็วๆนี้เลย เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันเจอกัน อี พี ใหม่นะ บ๊ายบาย ผีบ้าวผีบ้าว